สวัสดีครับ วันนี้ 13 Enterprise ขอนำเสนอโซลูชันใหม่นั่นก็คือ Dock 3 Mobile บวกกับแพลตฟอร์ม AI UAV ครับ ซึ่ง Dock 3 บวกกับ UAV แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับมีความสามารถในการบริหารจัดการโดรนหลาย ๆ ลำอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Dock 3 ที่เป็นโดรนอัตโนมัติ หรือโดรน DJI รุ่นอื่น ๆ ที่เป็นสาย Enterprise สามารถรวมอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ด้วยกันได้นะครับ โดยที่จะมี AI ต่างๆ ในการที่จะ detect ในการทำงานหลากหลายโซลูชันนะครับ เหมาะสมกับผู้บริหารที่นั่งดูอยู่ใน Head Office หรือ Command Center เพื่อดูว่าทีมหน้างานปฏิบัติงานในรูปแบบไหนสถานการณ์จริงเป็นอย่างไร แล้วก็เป็นรูปแบบแบบเรียลไทม์สามารถตัดสินใจผ่านโดยตรงได้เลยนะครับ และถ้าหากท่านใดสนใจ Dock 3 Mobile บวกแพลตฟอร์ม UAV AI ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อมาที่ Line Official @DJI13Enterprise แล้วก็แฟนเพจ Facebook DJI 13 Enterprise ครับ ถ้าหากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ และในคลิปหน้าเราจะนำเสนอ AI ด้านต่างๆ มีอะไรบ้างฝากติดตามไว้ด้วยครับ